ขยับขยับก็เหมือนช้าไปแล้วอ่ะนี่ซ้ายอีกทีครับอ่ะซ้ายอาหันหลังหันหลังหันตูดโอ้ยสวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับจะพาไปชมผลงานของ สาม เอ ศิษย์สิงห์ที่ไม่ใช่ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวยิมครับบุกกัมพูชาติดตามรับชมกันครับผลงานของ สาม เอ ในไฟนี้บอกสั้นๆเลยครับว่าทารุณกรรมและก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะมากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมปี สองพันสิบหก หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ประเทศกัมพูชานักชกไทยของเราครับ สาม เอ ศิษย์สิงห์เจอกับสลืนจันทร์นักชกกัมพูชาวันนี้ชกในพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับครับนักชกไทยประคนกับ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวนะครับต้องใช้นักชกกัมพูชาครับสำหรับ สาม เอ ศิษย์สิงห์ครับอายุในไฟนั้นครับ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับสลืนจันทร์ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรครับส่วนสูงอายุ ยี่สิบหก ปีมวยเขมรจะอายุมากกว่านักชกไทยครับส่วนสูงก็ได้เปรียบด้วยราวๆสามเซนนี่ก็คือ สาม เอ ศิษย์สิงห์ครับรอประกาศชื่อครับนี่ครับรอพร้อมบวกพร้อมบวกพร้อมบวกประการก็นี่ครับแม่บอกกติกาบองบองอย่าอย่าแทงกระจับนะบองอย่าอย่าแทงเข่าท้องด้วยเออเดี๋ยวบองเจ็บเอออ่าเดี๋ยวรอลุยกันครับการในสัญญาณกรรมการให้คะแนนครับแล้วก็นะก็แน่นอนครับดูพรีเมียมเหมือนกันนะเออริงเกอร์ของเขมรรายการนี้พรีเมียมกันนะใช้ได้นะเออโอ้โหแล้วก็มีการโหนเชือกอีกครับไทยเขมรนี่ไม่รู้ใครลอกเลียนแบบใครเลยลีลาการโหนเชือกอ่ะยกแรกเริ่มต้นครับแม่ใหญ่กว่าชัดเจนนะทางด้านของสลืนจันทร์ใหญ่กว่าอย่างนี้ก็ต้องเป็นฝ่ายเดินนะครับเป็นฝ่ายเดินกดดันทางด้านของ สาม เอ อยู่แล้วนะครับขยับเดินเข้าหาครับก็ยังเป็นยกแรกนะครับดูเชิงอ่ะจิ้มหมัดซ้ายไปหนึ่งทีครับสลืนจันทร์ยังเดินครับเกี่ยขาหน้าไปแทกยับไปครับแทกยับเจาะยางครับเจาะยางคืนครับสลืนจันทร์ สาม เอ โยกยังไม่มีจังหวะเข้าทำกันอยู่นะครับเป็นยกแรกครับเน้นเกมการดูเชิงซะเป็นส่วนมากครับทีครับ ก็ยังไม่เข้าครับ ยังไม่เต็มตัวแย่หมัดไป มันโดนหมัด ยับนะครับก็มีแม่หน้าเดี๋ยวมีสะดุ้งกันนะทางด้านของซึนจัน ขยับจะออกนี่ครับถีบทำลายจังหวะครับแม่พอซึนจันจะออกอาวุธสวนครับโดนถีบดอกนี้นี่เสียจังหวะเลยนะ เอออ่ะหมดยกอ่าพรีเมียมไหมล่ะพี่น้องเออ อ่า ริงเกอร์ของเขมรรายการนี้ใช้ได้นะเออพรีเมียมนะดูพรีเมียมนะอ่ะยกที่สองครับยกที่แล้วนี่ดูกันสั้นๆพอเป็นน้ำจิ้มครับเพราะ ส่วนมากจะจะเขี่ยซะมากกว่า ค่อยๆขยับ กระชับพื้นที่ไปเรื่อยๆครับสำหรับสลึนจันทร์ สามเอ รอโต้รอสวนอยู่ครับ ก็ยังไม่มีจังหวะโต้จังหวะสวนครับ ยังไม่ผีผามครับมวยนะครับอ่ามีมีมีบ่นเล็กน้อยครับว่าระวังกระจับระวังกระจับอ่าเดี๋ยวเขมรอ่าเดี๋ยวเขมรศูนย์พันไม่ได้นะโอ้โหเจาะยางครับเน้นๆอันนี้บุกบุกใหญ่เลยครับสลึนจันทร์ สามเอกระแทกยับ แม่โดนเจาะยางมีมีสะดุ้งเหมือนกันนะนักชกไทยของเรา ขยับเข้าหาครับ ทางด้านของสลึนจันทร์ ก็ยังเป็นฝ่ายกดดันอยู่นะครับ แม่แต่กดดันเหมือนไม่ต่อเนื่องครับนี่ครับพอเข้ามามีระยะโดนถีบแล้วครับ แม่โดนถีบมากๆอย่างนี้นี่มันมันจุกได้นะ ลูกถีบของนักชกไทยครับดูเหมือนจะ แม่เรียกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับเมื่อสักครู่นี้ ยิงจังหวะต่อยก่อนด้วยครับกระแทกยับไปครับสลึนจันทร์คงต้องอาศัยความแข็งแกร่งบททางด้านของ สาม เอ ให้อยู่นะ ขืนไม่อยู่นี่แม่ดูแล้วจังหวะสปีดนี่เป็นรองทางด้านของ สาม เอ ชัดเจนครับ ขวาครับขวาสูงสูง เน้นไปที่เกมการเจาะยางครับสลึนจันทร์ สาม เอ โยครับ แทกยับแล้วก็นี่ครับทิ้งทิ้งหมัดขวาไปดึงหลบแบบซิวๆครับ แม่จังหวะสปีดอาวุธ นักชกไทยดูจะดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ไม่ต้องคิดแผนต้องคิดยุทธวิธีในการต่อสู้ต่อไปครับโดนซ้ายดอกนี้ครับเต็มๆเหมือนกันครับ ดูดูโอ้โหดูดูดูแม่ ดู เอฟ ซี มวยเขมรครับโดนถีบอีกทีครับแม่อย่างที่บอกว่าขยับขยับจะออกโอ้โห จังหวะดีกว่าชัดเจนครับ อ่ะขยับไป สลึนจันทร์จะแม่จะมาไม่ไหนแม่เหมือนเหมือนไม่กล้าเข้าเลยนะเข้าไปนั้นมันโดนอาวุธนำอ่ะ มันโดนนี่โอ้โหโดนโดนครับโดนขาดอกนี้ครับซ้ายทีครับแม่ซ้ายทำทำได้ดีขึ้นเลยนะ อ่า ออกซ้ายนี่ชัดๆครับ พยายามไปต่อยางครับสลึนจันทร์แต่ก็ทำไม่ต่อเนื่องครับอย่างกากาโอ้ยซ้ายทีครับโอ้โหซ้ายสูงแม่มีพยักหน้าเล็กน้อยครับเตะมาเตะมาบองรับได้เตะมาโอ้โหซ้ายทีครับโอ้โหบองบองแต่โอ้ยบองบองโดนไปสองซ้ายสามซ้ายเอาโดนหมัดขวาอีกครับ แม่ชัก ชักจะไม่ถึงตัวทางด้าน สาม เอ นะครับสลึนจันทร์เกียวเกียวแม่ไม่ใช่มวยเข่าด้วยครับ สาม เอ โอ้โหนี่ครับแทงบริเวณหน้าขาครับเจ็บนะแทงแบบนี้นี่เจ็บนะ เออ อ่ะยกที่สามครับเกมยาวเลยครับไฟนี้ ดูว่าจะจบอย่างไรครับแต่เท่าที่ผ่านมาสองยกครับสรินจันทร์ดูเหมือนว่า แม่จะไล่ทางด้านของ สาม เอ ไม่จนนะ โดนแข้งซ้ายโดนถีบโดนหมัดขวาโอ้ ยังไม่ถึงตัวว่านะอุ้ยนี่ครับสายสองดอกแล้วสายสองดอกแล้ว ยังเดินครับเดินเร็วขึ้นครับสรินจันทร์รวบผมผมผมละโหนผมละโหนยังไม่มีจังหวะเอาบิดล้มดีกว่าโอ้โหสรินจันทร์ยังต้องเดินต่อครับตามล่าหาความจริงต่อไปครับถึงตัวแล้วยังไงต่อครับ พยายามจะแม่จะปั้มตีก็แม่ไม่มีไม่มีเข่าอ่ะเออ เหมือนสรินจันทร์เองก็ไม่ใช่มวยเข่าพันแท้เลยนะฮะ หยับเดินเข้าหาครับถีบถีบนั่งบ้างพยายามจะเปลี่ยนอาวุธที่ออกบ้างครับโอ้โดนซ้ายไปอีกดอกครับเอเซเหมือนกันซ้ายขยับแม่จะออกครับ เน้นไปที่เจาะยางแล้วโยนเสียบเข่าครับโหน ดูครับใครตีใครดูว่าใครจะใครจะได้จังหวะเสียบครับกรรมการบอกไม่ต้องเสียบละแยกกันก่อนอ่ะลุยกันใหม่ครับ อย่างเดินครับสรินจันทร์ สองยกที่ผ่านมาก็เห็นชัดเจนว่าไปหลอกโอ้ยซ้ายเต็มๆครับแม่ดอกนี้ซ้ายอีกทีครับแม่ โหนเกี่ยวโหนกระชากแม่ไม่ใช่มวยเข่าก็ถ้ามีถ้ามีเข่าเป็นมวยเข่านะสงสัยจะโดนอีกหลายดอกนะสรินจันทร์ ขยับเข้าหาครับสรินจันทร์ยังต้องเดินครับไม่เดินก็เจ็บสิครับ ไม่แต่เดินแบบรักษาระยะนี้โอกาสโดนแข้งซ้ายของนักชกไทยจนจุกจนอิ่มเนี่ยมีอยู่สูงนะขยับ ชิงจังหวะครับพยายามจะออกหมัดครับแต่เจาะยางก็ว่าวอีกครับว่าวหมดตอนนี้โดนอะไรก็ว่าวครับ ขยับซ้ายทีครับบริเวณเจาะยางครับซ้ายทีครับประสานแข้งกัน ขยับเข้าหาสุรินจันทร์โหนโหนแล้วก็เหน็บไปหนึ่งทีครับกรรมการว่าไงแยกครับ แม่ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันจริงครับสำหรับสุรินจันทร์ในขณะที่ สาม เอ ครับรอโต้ด้วยซ้ายเน้นๆครับขยับขยับแม่ไม่ออกครับ ขยับขยับก็เหมือนช้าไปแล้วอ่ะนี่ซ้ายอีกทีครับอ่ะซ้ายอาหันหลังหันหลังหันตูดโอ้ยเอาตายแล้วโอ้โห คารวะฮ่องเต้โอ้โหเอานอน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 พักก่อน บองขอพักก่อนโอ้ยเอานับไปนับไปเรื่อยๆไม่ไม่ต้องรีบใจเย็นกรรมการอ่าสู้สู้ครับแน่นอนครับผ้าไม้ตายขายฟันยางก็ต้องมาครับ อ่าล้างก่อนล้างสะอาดก่อนเอาขัดก่อนเอาฆ่าเชื้อโรคได้ไหมเอออ่ะโอ้โหมีแอบให้น้ำด้วยเฮ้ยโอ้โหมีให้น้ำระหว่าง ระหว่างใส่ฟันยางด้วยอ่าเดินต่อไปครับดูจะได้ความสะอาดโตอีกทีอ่ะเรียบร้อยครับหันรอบสองครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหน้ำลายยืดเลยครับพี่น้อง โอ้โห โดนเต็มๆอย่างนี้น้ำลายเอาเนี่ยดูพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเซ็งเป็ดเลยครับอุตส่าห์ป้อนน้ำโอ้นี่ครับ สั่นหัวเลยครับ สามเอ นี่ต้องสั่นหัวเลยครับบอกพอเถอะครับเดี๋ยวลูกเขาตายกรรมการกรรมการพอเถอะครับเดี๋ยวลูกเขาตายโอ้โห แล้วก็เรียบร้อยครับแม่เน้นเน้นเนื้อเนื้อครับเตะแบบไม่เจือน้ำเลยทีเดียวสำหรับแข้งซ้ายของ สามเอ ศิษย์สิงห์ครับและ สามเอ ศิษย์สิงห์ครับก็เป็นฝ่ายเตะแข้งซ้ายครับเอาชนะน็อกนักชกกัมพูชาสลืนจันไปในยกที่สามเท่านั้นเองครับ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ